นิทานเรื่องปุยเมฆ หมีน้อยผู้แบ่งปันความสุข ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ ลำธาร และสัตว์ป่านานาชนิด เป็นที่อยู่ของหมีน้อยตัวหนึ่งชื่อปุยเมฆ ปุยเมฆมีขนสีน้ำตาลเข้มดวงตากลมโตสีดำ และจมูกสีชมพูที่ชอบดมกลิ่นเพื่อหาของกิน ปุยเมฆเป็นหมีน้อยที่มีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน วันหนึ่งขณะที่ปุยเมฆกำลังเดินเล่นอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ ดังมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่ ปุยเมฆรีบวิ่งไปดูพบกระต่ายน้อยนั่งร้องไห้อยู่ ปุยเมฆเข้าไปถามกระต่ายน้อยเป็นอะไรไปทำไมถึงร้องไห้ กระต่ายน้อยตอบทั้งน้ำตาฮือฮือเราทำผ้าเช็ดหน้าของคุณยายหล่นหาย คุณยายต้องดุแน่ๆเลย ปุยเมฆบอกว่าไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวเราช่วยหา ปุยเมฆช่วยกระต่ายน้อยเดินหาผ้าเช็ดหน้าจนทั่ว ในที่สุดก็เจอตกอยู่ในพุ่มไม้ กระต่ายน้อยดีใจมากกล่าวขอบคุณ ขอบคุณมากนะปุยเมฆ ถ้าไม่ได้เธอเราแย่แน่ๆ ปุยเมฆจึงเดินเล่นต่อไปจนมาถึงริมลำธารเห็นนกตัวหนึ่งกำลังตะเกียกตะกายอยู่ในน้ำ ปุยเมฆรีบกระโดดลงไปช่วยนำนกขึ้นมาบนฝั่ง นกตัวนั้นขนเปียก ปีกหักบินไม่ได้ ปุยเมฆจึงช่วยทำแผลและหาอาหารมาให้กิน นกตัวนั้นรู้สึกขอบคุณปุยเมฆที่ช่วยชีวิตและดูแลตน ปุยเมฆเดินลึกเข้าไปในป่าได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ปุยเมฆรีบวิ่งไปดู พบชายคนหนึ่งขาติดกับดักสัตว์เลือดไหลไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ปุยเมฆเห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วยใช้ฟันกัดกับดักจนหลุด ชายคนนั้นรู้สึกขอบคุณปุยเมฆที่ช่วยชีวิตตน จึงพาปุยเมฆกลับไปที่บ้าน ชายคนนั้นเป็นพรานป่าแต่เมื่อได้พบกับปุยเมฆก็รู้สึกประทับใจในความมีน้ำใจและความดีงามของปุยเมฆจึงเลิกอาชีพพรานป่าหันมาทำไร่ทำสวนแทนและดูแลปุยเมฆเป็นอย่างดี ปุยเมฆอยู่กับชายคนนั้นอย่างมีความสุข ช่วยชายคนนั้นทำงานและคอยดูแลไม่ให้ห่างกาย ชายคนนั้นก็รักปุยเมฆเหมือนลูก วันหนึ่งเกิดไฟไหม้ป่าลุกลามอย่างรวดเร็วสัตว์ป่าต่างพากันหนีตาย ปุยเมฆเห็นไฟไหม้ก็ตกใจแต่ก็คิดถึงเพื่อนสัตว์ที่ยังติดอยู่ในป่าจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ ปุยเมฆวิ่งไปทั่วป่าช่วยเหลือเพื่อนสัตว์เท่าที่จะทำได้ พากระต่ายน้อยกระโดดข้ามกองไฟ ช่วยนกบินหนีควันไฟและช่วยสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ปุยเมฆสูดควันไฟเข้าไปมากจนหมดสติ เพื่อนสัตว์เห็นปุยเมฆหมดสติ จึงช่วยกันพาปุยเมฆออกจากป่าไปส่งที่บ้านของชายคนนั้น ชายคนนั้นรีบพาปุยเมฆไปหาหมอ ปุยเมฆได้รับการรักษาจนหายเป็นปกติ เพื่อนสัตว์ต่างพากันมาเยี่ยมปุยเมฆและขอบคุณปุยเมฆที่ช่วยชีวิตพวกมันไว้ ปุยเมฆรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์และภูมิใจที่ได้ทำความดี ปุยเมฆไม่ได้หยุดแค่การช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ในป่า แต่ยังคงทำความดีต่อไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยเก็บผลไม้ให้สัตว์ที่ปีนต้นไม้ไม่ได้ การช่วยขุดโพรงให้สัตว์ที่ไม่มีที่อยู่ หรือการช่วยปลอบใจสัตว์ที่กำลังท้อแท้ ปุยเมฆกลายเป็นที่รักของทุกตัวในป่า และเป็นแรงบันดาลใจให้สัตว์อื่นๆทำความดีต่อกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น ความเสียสละจะนำมาซึ่งความสุข ความกล้าหาญจะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคได้